สวัสดีค่ะ อาทิตย์ติดเที่ยว EP 2 นะคะ ห่างหายจาก EP แรกไป นานพอสมควร มาแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะกด Subscribe และก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือน วันนี้ พาไปเที่ยวที่ไหน ไปเกาะสิเหร่กันค่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปชายหาดนะคะ เนื่องจากว่า มัวแต่ห่วงกินอยู่เลยเข้าที่พัก ค่ำไปหน่อย แล้วมันไม่สะดวกที่จะไปชายหาดแล้ว จริงๆ ถ้าใครมีโปรแกรมที่อยากจะมาเที่ยวภูเก็ตช่วงนี้นะคะ แนะนำเลยที่นี่เขาจะมีบริการทัวร์เรียกว่าครบวงจรเลยรับคุณตั้งแต่สนามบิน พาคุณไปเที่ยวเกาะเฮเกาะไข่เกาะดังๆของจังหวัดภูเก็ต เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ที่พักเขาเป็นยังไงโรงแรมนี้ชื่อว่าอะไรนี่ค่ะ ทุกคนเห็นชื่อแล้วใช่ไหมคะ มาลาบาค่ะ เป็นโรงแรมสไตล์รีสอร์ทมีวิลล่าเป็นห้องด้วยนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องนอน แต่ว่าเผอิญว่า ช่วงนี้มี นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพบุกมาทำให้ พี่ได้พลาดโอกาสไปก็มาค่ะ ห้องธรรมดาก็ถือว่าโอเคเลย ในราคาที่คนไทยก็สามารถเข้าพักได้ ภายในของเขาตกแต่งก็ถือว่าโอเคนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็น คนที่ทำงานอยู่ในวงการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายในอยู่แล้ว เมื่อมาเห็นห้องที่นี่ก็โอเคค่ะ ห้องน้ำอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ว่าสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยใหญ่มาก แล้วด้านหลังก็มีอ่างจากุซซี่ ให้เราได้ใช้บริการอีก เห็นไหมคะ ตรงไฟสีม่วงๆอ่อนๆตรงโน้น เหมือนกับว่าเขาจัดสรรพื้นที่ห้องในห้องน้ำเนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อย แต่ มันก็ชดเชยโดยการที่เขาทำ อ่างจากุซซี่ไว้ด้านหลังของห้องไว้ทุกห้องเลย เผื่อใครอยากจะเล่นน้ำแต่ไม่อยากจะออกไปใช้สระว่ายน้ำรวม ก็ใช้สระว่ายน้ำซึ่งเป็นอ่างจากุซซี่อยู่ภายนอก ห้องพักของตัวเองได้เป็นส่วนตัวดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ welcome drink มีส้มมีแอปเปิลก็ถือว่าโอเค ฝ้าเพดานของเขาก็ตกแต่งโดย ก็ใช้แอร์ฝังไว้อยู่ในนี้เลย ตอนกลางคืนนอนก็มีเสียงนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคค่ะ โดยรวมกลิ่นก็ยังเป็นโรงแรมใหม่เพิ่งเปิด ยังไม่มีอะไร ที่ ให้ต้องวิตกกังวลในเรื่องของความสะอาด จ่ายเงินเองค่ะ ไม่ได้มา รับจ้างรีวิวหรืออะไรทั้งนั้นเพียงแต่ว่า เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มาเที่ยวภูเก็ต ภูเก็ตยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะที่พูดถึงอ่างจากุซซี่ก็เป็นสระน้ำที่ลึกพอสมควร ความตั้งใจตอนแรกก็คือกะว่าตื่นเช้ามาเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่นกันอีกรอบนึง แต่เผอิญว่าลืมนำกุญแจออฟฟิศทิ้งไว้ ตอนนี้มีงานเข้าก็เลยต้องรีบกลับสรุป กลายเป็นว่าเราได้ดูวิวแค่ตอนกลางคืนเท่านั้นกลางวันไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะทำเลย ไปทานอาหารก็ยังไม่ทันได้เรียบร้อยนะคะ ก็ต้องรีบกลับ อันนี้เลยเป็นการรีวิวภาพตอนกลางคืนให้คุณรู้ว่าถ้าคุณอยากมาเที่ยวเกาะภูเก็ตพักที่นี่ได้นะคะเขามีบริการ service คุณครบเลยค่ะ ร้านอาหารก็มีที่ลาวัย เกาะเฮ เกาะไข่คุณอยากไปไหนซื้อแพ็กเกจของเขามาเรียบร้อยเลยค่ะ Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ ฝากส่งท้ายว่าเพราะมัวทานอาหารอยู่ เลยทำให้เข้าที่พักช้าเลยได้ภาพมานิดหน่อย ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะ เดี๋ยวรอลุ้น EP 3 ว่าอาทิตย์ติดเที่ยวเราจะไปไหนกันต่อ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ